เร็วๆเดี๋ยวโพลิ่งหาย
แดงอีกแล้ว แดงอีกแล้วเชี่ยนี้
แม่งด่าเขาไม่ทั่ว
ไอ้เหี้ยนี่มันกระแสวะเนี่ยกระแสใบแดง
User disconnected from your channel.
อ้าวใบแดงมันจะเป็นโพลิ่งได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่เขาไม่มีตัวกดด้วยเปล่า
User disconnected from your channel.
โอ้ยงั้นยืนไปคนเดียวเลยยืนเท่ๆใบแดงไปคนเดียวเลย
เนี่ยเข้าแถวเข้าแถว น่ะไอ้ warm up เนี่ย warm up เนี่ยเมื่อไหร่มันจะเข้าแถว กระโดดอยู่นั่นแหละ
เหี้ยมันซนว่ะ
แหมอยากเป็นที่หนึ่งด้วยนะอยากเป็นที่หนึ่ง
ดึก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 
นี่มาแล้วมาแล้ว ตามมาแล้ว
โอ้ยเสือสั่งฟ้ามาแล้วไม่ดูเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยถ่ายก่อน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 
เหี้ยแม่งสายละครนี่หว่าสัตว์เอ้ย
<laughs> เอาพร้อมพร้อมนับละออกนับหน่อย
เฮ้ยเร็วๆเข้าที่เข้าที่เข้าที่
เอาเข้าที่เข้าที่
ไอ้เหี้ยแย่งที่กู เอายีผ่านแล้วแย่งที่เอาไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงกลาง
แย่งที่กันดิเอาแย่งที่กันแย่งที่
เอากูอยู่ตรงนี้ละ
อีเชี่ยที่กู
เอายังเอายัง
เอายังเอายัง
เอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตัวแดงไอ้ตัวแดงโหนี่เอ้ยเท่เท่
ลิงแดง
หนึ่ง
เฮ้ยเอาหนึ่ง
สองสาม
สองสาม
โอเคโอเค
โอ้ยสวยอ่ะแม่งอย่างเจ๋งอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเรายังไม่
ตัวแซดนะมินบอกว่าเหี้ย
ไอ้ลองดิลองดิ
ออกแบบนานเลยเนี่ย
ไม่มันต้องหาคนหนึ่งนำอ่ะ
พี่ตีมาได้ยังครับพี่
นี่กู
หาคนวาร์ปให้อยู่
อ้าวเดี๋ยวตั้มรบกวนวับนิดนึง
อยู่ในโรงแรมอ่ะ
ทำเป็นตัวแซด
ไอ้ใหม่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 ขึ้นไปบนอ่องดิ
อย่างจัดอย่างนี้เลย บนห้าเสียงห้าล่างสี่
เอา
เนี่ยเฉียงแล้วให้แล้วเนี่ย
เฉียงเฉียงเฉียงเอาเฉียงแล้วนะเฉียงเอา
ลองดู
นี่มันเฉียงยังไงวะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันจะเป็นสามเหลี่ยมแทนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เอาแถวล่างก่อนแถวล่างห้าก่อนแถวล่างห้าก่อน
จัดแถวล่างก่อนห้า
เอาแถวล่างแถวล่างแถวล่างลงมาดิลงมาดิ
เอาแต่ล่างห้าห้านะโอเค
ได้ห้าแถวล่างได้ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค
เอาเฉียงเฉียง อ่ะ
จัดเฉียงจัดเฉียง
หายไปแล้วโคโรนา
แล้วยังไงต่อทีนี้
โคโรนาโคโรนาขยับขึ้นมาซ้ายบนหน่อยขยับขึ้นมาช่องซ้ายบน เออเอาให้เป็นเฉียงดิขยับไปขยับไป
แต่ถูกแล้วนะเมื่อกี้นะถูกแล้วถูกแล้ว
เอาเป็นรูปตัวอะไรวะเอาเป็นรูปตัว
ตัวแซดตัวแซด
แล้วต่อแถวบนเลยต่อแถวบนเลย
เอาตัว Z เอา
ต่อแถวบนแถวบนเหี้ยมันเริ่มรูปเป็นร่างแล้ว
ตัวต่อแถวบนเลย
เจียงเจียงเจียง
ไอ้ warm up ยังไงเนี่ย นี่
ระวังหมัดเมามานี่
ตากแดดอาแดดยังไงล่ะ
เว้ยนึกภาพตัวแซดดิ
เฮ้ยเฮ้ยรู้สึกว่าแม่งมันเหมือนตัวดิจิมอนไงไม่รู้อะ
ตากแดดเหรอ
<laughs>
จัดได้เปล่าจัดได้เปล่าโพลิงโอ้ยแต่โพลิงอยู่นานไม่เท่าไหร่หรอก
เฮ้ย ทำไมเอาแถวล่างแถวเดียวดิ นายน้ำเน่าขยับไปดิขยับขึ้นไปสองช่อง
เอาครับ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 
เดินขึ้นไปสองช่องปรับ
อย่างนี้นะ ถ้าเข้าพีพีสนุกเลยนะเนี่ย
ได้ยังได้ยัง
เอาแต่โปลิงเข้าไปเนี่ย
เออโอ้ยมันน่ะมันน่ะ
น่าโน
นะเราเอาเราจัดแถวบนกันดิจัดแถวบนอีก 4-5 ตัว
แบงยืน
ไม่รู้ว่ารู้แต่ว่ารูนสกายมันเทพอะที่รู้อะ
ตรงอ่องยืนตรงอ่องอะ เห็นป่ะที่ตั้งห้องเมื่อกี้
เย้ไหนกูต้องเทพด้วยนะ
ไอ้เหี้ยกูหมด
ก็กดใหม่ดิหมดก็กดใหม่ดิ
<laughs>
ไอ้เหี้ยตัวแซด
กลัวอะไร
ตัวแซดมันยากจังวะ มึงเรียนภาษาอังกฤษกันมาไหมเนี่ยมึงรู้จักตัวแซดไหมเนี่ย
เออมันซ้อนกันน่ะซ้อนกันมันจะไม่ได้
เออ เฉียงอะเฉียงอะ บ
เคยเห็นโพลิ่งกระโดดหรอ
นห้าเฉียงเฉียงอีกห้า
เฉียงเออบน5เฉียง5ล่าง5มันจะเป็นแซดพอดี
เออ
เอาบนก่อนเอาบนเอาล่างแล้วมาเอาบนก่อนตัวเฉียงยังไม่
เนี่ย
อ่ะเอาบนเอางี้ตั้งบนให้ตรงกับล่างตั้งบนให้
ต้อง
เออตั้งบ
ตรงกับล่าง 5 ตัว
ตั้งบนให้ตรงกับล่างแต่บนยืนที่แบงค์
นห้าตัวอ่ะ
User entered your channel.
ตั้งบนให้ตรงกับล่าง5ตัว
แบงค์ขยับขึ้นมาอีกแถวนี้อันนั้นมันแคบไปแล้ว
User left your channel.
น่ะเออตั้งบนให้ตรงกับล่าง5 ตัวอ่ะก็เฉียงอ่ะเอาตั้งแต่ตัวที่1ไปถึงตัวที่4ไอตัวที่5มันจะ
นี่อ่ะ
กูเห็นเป็นตัวแซดแล้วนะเว้ยเฮ้ยตรงเนี้
ทำได้
ย
User joined your channel.
ไอ้พวกที่เหลือพยายามทำให้มันเป็นตัวแซดอะใช้จินตนาการเอา เลือกเลย
เรียงเลยเรียงถัดเลยเพราะมันเป็นมัน1 2 3 4 5ช่องพอดีอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ย
เรียงเลย
แล้วตัวไออ่ะ
เอาตัวแซดตัวเดียว
ไม่ต้องเอาแค่แซดอย่างเดียว
User disconnected from your channel.
อ๋อแซดเหรอ
เออเอาแซดอย่างเดียว
กูอยู่ตรงนี้แล้วกัน
สวยเลยเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งแซดที่อะไรเนี่ย
มันยังไม่สวยตัดต้องตัดทิ้ง
มั นคนมันไม่พอไอ้คนมันน้อยไป
เหี้ยแซดไข่ใหญ่
กูหมุนอีกมุมนึงกลายเป็นตัวเอ็นเฉยเลยไอ้เหี้ย
เออถ้าเกิดอีกมุมจะเป็นตัว N อีกมุมจะเป็นตัว Z มันก็สวยอยู่นะ
ตัวแซดไข่ใหญ่
เอากูด้วยไหม
ใครไม่ใคร
โอเคเฮียขึ้นมาให้ตรงกับนุกกับกิโยละอ่อนเนี่ย
ใครไอหมัดเมานี่เหรอ
ครับครับหนุ่มหมอนเมาครับ
ไอเหี้ยพัดด้วยนะ
พัดไม่ให้ตรงนุกให้ตรงนุก
เออ
ขึ้นไปช่องหนึ่งขึ้นไปช่องหนึ่ง
มีช่องนึงช่องนึงเออ
ขึ้นไปช่อง นั่นแหละเอา
โหแล้วเหี้ยใครวางไฟคุยมองคุยไม่เห็นเลยเนี่ย
อ้าวอ้าวเจ้าชายเจ้าชาย
อ๋องหาย
ลบไฟหน่อยลบไฟหน่อยลบไฟหน่อยครับลบไฟ
เจ้าชายหายไปแล้ว
อ๋องกั
ออกหน่อย
บพัดสลับกันหน่อยดิ พัดโบลิ่งอยู่อะ
เฮ้ยแล้วใครกดอะไรของมันวะ
<laughs>
ลบไฟออกหน่อยครับแลนได้ไหมซอแลนได้ไหมแลน
เออแลนจะสวยกว่านี้เยอะเลย
พัดไปแทนที่อ้าวกูหาอ้าวมิ้นหาย
อองหายอองหาย
ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่อยู่ตรงกลางกูถ่ายรูปไงเนี่ย
โอเค ได้แล้วหายแล้วไฟหายแล้ว
อ้าวพี่มิ้นหายพี่มิ้นหาย เออ
จวดเลยลูก
น่ะเอาหนูนโมเอาหนูนโมเอาอยู่ตรงนี้ก็ได้มันก็สวยดีเหมือนกัน
อยู่ตรงนี้เลยอย่างนี้เอาตามนี้เลยตามนี้เลย
จัดหนัก
ตามนี้เลยครับตอนนี้ เอานะเอานะ
เอาอีโมอะไร โมอะไร
เอาอีโม
กูไม่รู้ทรงผมกูใหม่ด้วยกูหล่อด้วย
อีโมอะไรดีว่า
อีโมอะไรก็ได้กดไปเลยกดไป
เอาเนื้อเอาเดี๋ยวใครนับดีแบงค์นับแบงค์พิมพ์ในกิวนะ
หนึ่ง สอง สาม กดเลยกด
เฮ้ยอย่าเพิ่งนี่อย่าเพิ่งเสร็จกันนะกูคุยคิดไม่ออกเลยเอาอีโมอะไร
จะสวย <laughs> ไออีโมอะไรก็ได้จัดไป เย็ดเคแม่งสวยแซ่ด
<laughs>
เอางั้นไหนลองไม่เอาอีโมไหนลองไม่เอาอีโมเลย ลองไม่แบบไม่เอาอีโมเลย หนึ่ง สองอ่ะมีอีโมโผล่หนึ่งสอง
อุ้ยแจมสวยมาก
ไอ้ยี่โม
สวยไหมสวยไหม
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอีโมอย่าเพิ่งอีโม
เฮ้ยนี่
อย่าเพิ่งอีโมอย่าเพิ่งอีโม
ใครจะถ่ายกด F11 ด้วยนะมันเอาป้ายเซียนออก ป้ายรูปกิวอะ
กดไงนะ
F11 อะกดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้ F11 อะ
F11 แต่มันยังเหลือหัวหมาอยู่นะมันยังเหลือหัว
F11
เออได้
เออ
หมา
แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวหัวหมาไม่เป็นไร
จัดแล้วจัดแล้วโหสวยสวยสวย
ที่นี่หัวไอ้นุกทั้งนั้นเลยเนี่ย
เนี่ยมีเกียนติดใบแดงอยู่ตัวเดียว
<laughs>
เอ้ยหายแล้ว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 
โอเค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 
เย็ดเย็ดเย็ดเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยบอกพี่อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
เออเออเออ
โอ้ยสวยมาก
ผมแม่งสวยจริงอ่ะ